สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จากผู้ของข้าพเจ้านายอรุณพร กิจพานุวดล เกิดวันอังคารที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าข้าพเจ้า ขอกราบบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งมีคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธธรรมพระสงฆ์วันนี้ลูกมาจุดธูปสามสิบหกดอกไหว้เทพเทวดาทั้งหลายไหว้ฟ้าดินไหว้บารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอพึ่งบุญบารมีลูกมีความเชื่อด้วยความศรัทธามาขอขมากรรมบุญกุศลอันใดก็ดีที่ข้าพเจ้าได้ทำความดีแล้วเกิดผลแล้วเกิดประโยชน์แล้วนั้นข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานมากล่าวขอขมากรรมในวันนี้ก็ขอให้ลูกหลานจงพบแต่ความสุขความเจริญ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้านายอรุณพร กิจชานุชดล เกิดวันอังคารที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า กรรมใดที่ข้าพเจ้าเคยทำแด่ท่านทั้งหลายตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงชาตินี้และชาติปัจจุบันนี้ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปอีกเลยแม้แต่กรรมที่ใครทำแก่ข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นประธานเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมอีกต่อไปด้วยอานิสงส์แห่งทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวบุตรหลานตลอดจนถึงลูกศิษย์ลูกหาและกัลยาณมิตรที่ติดตามเพจวัตถุมงคลแม่สาลิกาดำเงินล้านเพจน้องคำเมมหาโชคเงินล้าน และผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่ชอบด้วยเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพังอปารัถังธรรมะทเมปันเตอุกาสะภวารดิเยนะกตังสัพพังอปารัถังธรรมะทเม ปันเตอุกาสะธรรมามิปันเตหากข้าพเจ้านายบุญธรกิจการนุดมเกิดวันที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินบิดามารดาครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระอรหันตุพระองค์พระอริยสงฆ์องค์เจ้าตลอดจนถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงผู้มีพระคุณพระท่านเจ้ากรรมนายเวรจะด้วยกายวาจาใจขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยหากข้าพเจ้ามี เจ้าของในตัวติดตามมาขออนุญาตมีคู่มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไปขอถอนคำอธิษฐานคำสาบานที่ติดตามผู้ในอดีตชาติขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควรขอบุญบารมีในอดีตการที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันจงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้องจงเจริญด้วยอายุวันนาสุขะพละลาภยศสรรเสริญมีปัญญาปฏิภาณพระนาสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆขอให้มลายหมดสิ้นไปขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตามเข้าสู่นิพพานด้วยเถิด หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตามข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ขอถอนความอาฆาตความพยาบาทและคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพ ขอขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงพ้นจากคำสาปแช่งของตนตนของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้พ้นจากนรกภูมิพบแสงสว่างทาง บุญหรือทางธรรมด้วยเถิดสาธุสาธุ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุ พุทธาเนนามริยาสุขังพเยมิพุทธาอิริมริยาสุขังพเยมิพุทธาอิรปโยเคมะคณะเพสะเมมะมิอุณาโรมาปันนะอุชายเตพุทธาเนนามริยาสุขังพเยมิพุทธาอิริมริยาสุขังพเยมิพุทธาอิรปโยเคมะคณะเพสะเมมิอุณาโรมาปันนะวิชายเตพุทธาเนนามริยาสุขังพเยมิพุทธาอิริมริยาสุขังพเยมิพุทธาอิรปโยเคมะคณะเพสะเมมิอุณาโรมาปันนะวิชายเตปุกาปุกังอรหังกากาวากาสะมุมะบุญมังโชคลาภจงมาบารมีจงมาเงินทองไหลมาเงินทองไหลมาเงินทองไหลมามานี่มามานี่มามาหาข้าพเจ้าสัมจิสามิเพียงเพียงคาถาหารือปุกาปุกังอรหังกากาวากาสะมุมะบุญมังโชคลาภจงมาบารมีจงมาเงินทองไหลมาเงินทองไหลมาเงินทองไหลมามานี่มามานี่มามาหาข้าพเจ้าสัมจิสามิเพียงเพียงคาถาหารือปุกาปุกังอรหังกากาวากาสะมุมะบุญมังโชคลาภจงมาบารมีจงมา เงินทองไหลมาเงินทองไหลมา มานี่มามานี่มามาหาพระเจ้าสัมจิตสามิเพียงหาหารือ สาธุสาธุแม่จ๋า ลูกเชื่อได้ศรัทธาในบารมีองค์แม่สาริกานิ้วดำพญาโชคพญาสิงห์ล้านบารมีองค์แม่สาริกานิ้วดำวันนี้ลูกขอถวายดอกไม้ธูปเทียนสักวาราขนมหวานน้ำแดงน้ำดื่มบริวารทั้งหลายเหล่านี้ผลไม้หมากผู้บุรีตลอดจนถึงบุญกุศลผลบุญของข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลให้องค์แม่จงมารับหากลูกเคยล่วงเกินด้วยกายวาจาใจเคยเจตนาพูดไม่ดีหรือว่าพูด ในทางที่ไม่ดีหรือว่าเคยล่วงเกินด้วยกายวาจาใจขอให้แม่จงอโหสิกรรมให้แก่ลูกขอต่อจากนี้ไปขอให้แม่มีฤทธิ์มีเดชมีหน้าเปิดโชคเปิดทรัพย์ให้ลูกศิษย์ลูกหาและข้าพเจ้าลูกเพจทั้งหลายที่กดติดตามขอขอให้มีโชคมีชัยในวันนี้ด้วยเถิด ลูกขออธิษฐานบุญบุญกุศลใดก็ดีหากลูกขอเสี่ยงโชคเสี่ยงชัยหากมีเลขที่ข้าพเจ้าเสี่ยงโชคให้ลูกศิษย์นี้ก็ขอให้แม่จงให้เลขที่ข้าพเจ้าได้ให้ไปแล้วก็ขอให้มีตัวที่จะให้โชคในวันนี้ด้วยเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอารัตนังธัมมังอารัตนังสังฆังอารัตนังพุทธังปฏิเมธัมมังปฏิเมสังฆังปฏิเมพุทธังอารัตนังธัมมังอารัตนังสังฆังอารัตนังพุทธังปฏิเมธัมมังปฏิเมสังฆังปฏิเมพุทธังอารัตนังธัมมัง ปฏิเมธัมมังปฏิเมสังฆังปฏิเมสัมปิฉามิเพ่งเพ่งภาหารือขอให้แม่มีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจขอบารมีองค์พ่อปู่พญานาคราชกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีสิงโตวิสุทธิวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีสิงโตวิสุทธิวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีสิงโตวิสุทธิวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีสิงโตวิสุทธิวาปูเชมิทุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคินีสีภุมมาวิสุทธิวาปูเชมิตาติยัมปิกายวาจาจิตตัง
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
วันทานาคินีสีภุมมาวิสุทธิวาปูเชมิสาธุสาธุสาธุขอบารมีองค์พ่อปู่สิงโตนาคราชแม่ย่านาคินีสีภุมมานาคราชณบ่อน้ำสิ่งนี้ลูกมีความเชื่อในความศรัทธาในบุญกุศล ขอให้ลูกหลานได้สร้างบุญกุศลไม่ขาดสายได้บำรุงพระพุทธศาสนาในภพนี้ชาตินี้ไม่ขาดสายลูกขออธิษฐานขอเบิกบุญเบิกทรัพย์บารมีขอให้ลูกศิษย์ลูกหาและกัลยาณมิตรลูกเพจที่ติดตามวัตถุมงคลแม่สาริกาดำทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้พ่อปู่จงนิมิตโชคนิมิตทรัพย์ให้เปิดโชคเปิดทรัพย์เงินทองเบิกบุญเบิกทรัพย์บารมีขอให้มีทรัพย์สมบัติที่ดินเงินทองที่ดีจินดาไหลมาเทมาไม่ขาดสายขอบารมีองค์พ่อปู่ลูกขอถวายบายสีเปิดโชคบายสีเปิดทรัพย์มะพร้าวกล้วยน้ำว้าหมากพลูบุรีตลอดจนถึงน้ำหวานขนมนมเนยทั้งหลาย เครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ขอพ่อปู่แม่ย่าจงมารับด้วยเถิดสาธุสาธุขอบารมีองค์แม่สาริกายิดันจงมารับด้วยเถิดสาธุสาธุขอให้ท่านกินให้อิ่มเมื่ออิ่มแล้วขอลูกขอเบิกบุญเบิกทรัพย์อธิษฐานบุญในวันนี้ก็ขอให้ลูกสำเร็จดังปรารถนาด้วยเถิดสาธุสาธุ ร้อนมากเลย ขอรัวครับกดไลค์แชร์ด้วยเนาะนะครับ ครับกดไลค์แชร์ด้วยเนาะใครที่เข้ามาแล้วครับกดไลค์แชร์ด้วยเนาะนะครับอ่ะนะครับวันนี้อาจารย์ต้นนะครับก็เลยถือฤกษ์นะครับในวันพระเนาะขอขมากรรมองค์แม่เนาะนะครับจุดธูปนะครับสามสิบหกดอกนะครับขอขมากรรมองค์แม่ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์แชร์เนาะก็ขอให้นะครับมีโชคมีชัยนะครับ อ่ะนะครับ เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับใครจะชอบนะครับใครจะดูไม่ดูก็ไม่เป็นไรครับแต่ใครที่เห็นเลขวันนี้ก็ขอให้มีโชคมีชัยเนาะ ครับวันนี้อาจารย์จุดธูปนะครับขอนะครับขอโชคขอชัยให้ลูกศิษย์เนาะใครที่เข้ามาแล้วเนาะเมื่อวานนะครับทุกคนได้ฮานอยเนาะ นะครับวันที่วันที่ยี่สิบหกนะครับนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบหกใช่นะครับนะครับงวดนี้นะครับอาจารย์ให้นะครับให้โชคทุกๆท่านนะครับนะครับผมชอบสองหกนะ ครับงวดนี้ผมชอบสองหกนะ สาธุสาธุเนาะ ขอให้เป็นห้าสามนะครับถ้าไม่ห้าสามก็ห้าแปดเนาะ นะครับขอให้เป็นห้าสามถ้าไม่ห้าสามก็ห้าแปดเนาะนะครับ นะครับ ขอให้เป็นห้าสามถ้าไม่ห้าสามก็ห้าแปดเนาะ ใครกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ต้นนะครับก็ขอเป็นสะพานบุญร่วมกันเนาะขอให้มีโชคมีชัยเนาะนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ วันนี้อาจารย์จุดธูปขอเข้ามาองค์แม่เนาะขอให้แม่มีฤทธิ์มีเดชไว้ในหน้านะครับวันนี้นะครับแดดนะครับแดดส่องเปรี้ยงๆเลยนะครับแล้วก็นะครับนะครับแล้วก็เป็นวันนะครับเป็นวันเลิกยามดีด้วยนะวันนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบหกนะครับนะครับวันนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบหกเนาะ วันนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบหกนะครับ อ่านะครับรอสักพักหนึ่งเนาะ เราต้องเชื่อในเรื่องบุญนะครับนะครับถ้าเราไม่เชื่อในเรื่องบุญนั้นนะครับชีวิตเราก็คงจะมีแต่ความทุกข์ความลำบากเนาะแต่อาจารย์ต้นเชื่อในเรื่องบุญนะครับวันนี้นะครับอาจารย์ต้นก็เลยนะครับมาจุดธูปขอพรขอโชคนะครับองค์แม่เนาะนะครับบารมีองค์แม่นะครับ ครับเห็นไหมครับอันนี้เลขสามนะครับเลขสามนี้เลขห้านะครับสามห้านะครับนะครับแล้วก็มีเลขศูนย์ด้วย อ่ะ รอดูเลขนะครับทั้งสองทูปว่าตัวไหนมันตรงกันเนาะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครที่เข้ามาแล้วเนาะ นะครับเห็นไหมครับอันนี้เลขสามนะเลขสามนะครับซึ่งมีเลขอาจารย์อยู่นะนะครับแปดห้าสามห้านะครับ นะครับสามห้านะนี่นะครับสามห้านะครับ สามห้านะครับ เห็นไหมเป็นเลขสามไหม สามห้าครับ มีเลขสาม ผมเจาะให้เลยครับนะครับผมชอบสามห้านะครับสามห้าสองหกแปดห้าครับอาจารย์ชอบนะนะครับตัวผมนะครับ ผมชอบนะครับสามห้านะครับผมชอบสามห้าแปดห้านะครับแล้วก็สองหกครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์แชร์ด้วยเนาะ ใครเห็นเลขอะไร แดดร้อนมากเลย ใช่ครับงวดวันที่หนึ่งกันยานะครับงวดวันที่หนึ่งกันยานะครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับตัดเล่นด้วยเนาะ ห้าศูนย์สี่ <laughs> นะครับเลข เลขสวยไหมนะครับ บางคนก็ตัดเล่นครับสามห้านะครับอันนี้คือสามนะ สามหรือสองไม่รู้ วันนี้ถ้าเป็นฮานอยนะครับวันนี้ฮานอยนะครับเจาะเลยครับสามห้านะครับห้าศูนย์สี่ศูนย์นะครับศูนย์มาเนาะ ถ้าเราจับได้นะครับก็คือห้าสี่ด้วยเนาะนะครับห้าสี่นะครับ อ่ะกดแชร์ด้วยเนาะใครเห็นกดแชร์ด้วยครับ กดแชร์ด้วยใครเห็น กดแชร์ด้วยครับกดแชร์ด้วยเนาะ นะครับสาธุสาธุนะครับเมื่อเช้าอาจารย์ต้นก็ไปทำบุญนะครับใส่บาตรตอนเช้านะครับแล้วก็สวดมนต์ตอนเช้าแล้วก็ไปปล่อยปลานะครับเออแล้วก็วันนี้ก็เลยมาจุดธูปถวายเครื่องสักการะนะครับบูชาเทพเทวดานะครับขอขมากรรมเนาะนะครับ นะครับถ้าว่ามานะครับบางทีนะครับบางคนก็ไม่รู้เนาะถ้ามาอ่าห้าศูนย์สี่นะครับหรือว่าศูนย์ห้าสี่เนี้ยนะครับสามตัวนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เห็นเป็นเลขอะไร อันนี้อาจารย์ต้นขอโชคนะครับขอบารมีพ่อปู่แม่ย่านะครับ สองสองสี่ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์แชร์ให้อาจารย์ด้วยเนาะใครเห็นอาจารย์ต้นไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับกดแชร์ขอให้นะครับมีโชคทุกๆคนนะครับ สองสามเหรอ อ่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยครับใครเข้ามาแล้วเนาะ อันนี้คือรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งกันยาเนาะนะครับ นะครับแล้วแต่คนชอบเนาะนะครับเห็นเป็นเลขอะไรนะครับก็จดไว้นะครับ สองสาม สองสามห้าศูนย์สี่ ใช่ไหม อ่ารอดูอีกตัวหนึ่ง มันจะออกเลขเรียงเหรอ อันนั้นห้าศูนย์สี่นะครับห้าศูนย์สี่เลขห้าเลขศูนย์สี่เนาะ นะครับหรือว่าศูนย์สี่ห้า อ่ะนะครับ ขอให้เป็นเลขแปดเนาะนะครับ วันนี้อาจารย์ต้นก็มาไหว้คือไหว้ไข่ด้วยเนาะ วันนี้อาจารย์ต้นก็มาไหว้ไข่ด้วยนะ ไหว้ไข่ครับ ไหว้ไข่เจดีย์นะครับไอ้ไข่เจดีย์เนาะกำไรไอ้ไข่นะครับอันนี้อาจารย์ต้นก็มาไหว้ สองครับ สองเก้าสองนะครับ สองเก้าสอง ใช่ไหม วันนี้ศูนย์มาครับวันนี้ศูนย์มานะครับ อ่าขอทุกคนโชคดีเนาะ อาจารย์รอให้ทูบมันหมดก่อน สอง สองเก้าสองนะครับเห็นไหม นะครับ สองเก้าสอง ห้าศูนย์สี่ แล้วก็สองห้าศูนย์สี่ นะครับ นะครับเก้าสองหกสองนะครับ เก้าสองหกสองนะครับเห็นไหมมีจริงด้วยครับผมให้สองหกหกสองนะครับอันนี้คือเก้าสองเห็นไหมนะครับมาจริงขนลุกเลยนะครับถ้าวันนี้มานะครับเก้าสองหกสองนะครับขอให้รวยทุกๆคนเนาะนะครับผมฟันให้นะครับเก้าสองหกสองนะครับ นะครับเก้าสองหกสองนะนะครับ นะครับ สองเก้าสองนะครับ นะครับสองเก้าสองนะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นสองเก้าสองอีกฝั่งหนึ่งเป็นห้าศูนย์สี่เนาะ นะครับเลขเบิ้ลเหรอสองเก้าสองเหรอหรือว่าเก้าสองสอง นะครับก็ขอให้มาเนาะ นะอาจารย์ต้นก็เป็นสะพานบุญให้นะครับใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับกดไลค์แชร์ด้วยเนาะ สองเก้าสองจ้า ครับสองสามแปด สองเก้าสองเก้าสองกับหกสองตัวเดียวกันนะครับอย่าลืมนะนะครับเก้าสองกับหกสองตัวเดียวกันนะครับไม่ใช่เลขสามค่ะไม่มีสามนะครับ ครับดูใกล้ สองเก้าสองนะครับนะครับอ่านะครับสองเก้าสองเก้าสองกับหกสองตัวเดียวกันเนาะ ครับสองเก้าสองครับนะครับ ถ้ามางวดนี้สองเก้าสองล่ะ หรือว่ามาห้าศูนย์สี่ล่ะนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ นะครับขอให้เฮงรวยเนาะ ขอให้โชคดีทุกๆคนขอให้เฮงรวยเนาะ วันนี้วันที่ยี่สิบหกครับนะครับบางคนก็จะเอาเสี่ยงโชคฮานอยก็ได้ครับวันนี้นะครับฟันเจาะเก้าสองครับ เก้าสองเก้าห้านะครับ เก้าสองเก้าห้าเก้าสี่นะครับ นะครับแต่อันนี้เป็นรัฐบาลไทยเนาะ สองเก้าสองห้าศูนย์สี่ เลขนะครับ มีสองเก้าสองแล้วก็ห้าศูนย์สี่นะครับโอเคเนาะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ครับใครที่มาแล้วนะครับก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับวันนี้เนาะอนุโมทนาบุญสาธุนะครับ